สวัสดีครับ ท่านผู้ที่มีใจรักในการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้บ้านสวนทำมือจะพาทุกท่านไปพบกับผลไม้ชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นผักนะครับ มีประโยชน์มากมายมหาศาล นั่นคือมะเขือเทศครับ ก่อนอื่นรบกวนท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ มะเขือเทศเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร มะเขือเทศขนาดปานกลางเนี่ยจะมีปริมาณวิตามินซีและวิตามิน เอ ที่สูงมาก วิตามินซีเท่ากับ หนึ่งลูกเท่ากับครึ่งหนึ่งของส้มโอ เพราะฉะนั้นกินมะเขือเทศสองลูกเท่ากับกินส้มโอหนึ่งลูกนะครับ มีวิตามิน เอ ในราวๆหนึ่งในสามของวิตามิน เอ ที่ร่างกายของเราต้องการในหนึ่งวันเลยนะครับ มีโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม และก็แร่ธาตุอื่นอีกมากมายนะครับ มะเขือเทศเองนะครับ เป็นพืชล้มลุก มีลำต้นที่ตั้งตรงขึ้นไป แล้วก็เป็นพุ่มนะครับ มีขนอ่อนๆปกคลุมบริเวณลำต้นบริเวณใบ ก้านใบของเขาจะมีขนอ่อนๆปกคลุมอยู่ มีใบประกอบสลับกันนะครับ แต่ละใบเนี่ยใบก็จะเป็นใบหยิกๆ ใบแหลมๆ ใบเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ดอกจะเป็นดอกช่อ เป็นดอกเดี่ยว ทั้งช่อทั้งเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะมีดอกเนี่ยออกจะเป็นสีเหลืองๆ มีกลีบเลี้ยงสีเขียวประมาณห้ากลีบ ผลเป็นผลเดี่ยวนะครับ มีขนาดและรูปร่างที่ต่างกันนะครับ ตั้งแต่ประมาณสามเซนจนถึงสิบเซนเลย ทั้งกลมทั้งแบนเลยนะครับ เป็นวงรี นะมีหมดหลายรูปแบบ ข้างนอกจะเป็นผิว ผิวเคลือบมันนะครับ ผิวมันๆหน่อย แล้วก็ผลดิบจะมีสีเขียวหรือเขียวอมเทาอย่างนี้ เวลาสุกก็จะเป็นสีเหลือง สีแดง สีส้มนะครับ ข้างในจะเป็นเนื้อฉ่ำนะครับ มีรสชาติออกเปรี้ยว เมล็ดมากนะครับ และสามารถนำเมล็ดเนี่ยไปขยายพันธุ์ได้เลยนะครับ เอาไปปลูกได้เลย มะเขือเทศมีประโยชน์มากเลยนะครับ มีสารที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา ดังนั้นเนี่ยจึงใช้เป็นยาในการรักษา ยับยั้งเชื้อราที่เกิดในช่องปากได้ มะเขือเทศมีสาร แอนตี้ออกซิไดซ์นะครับ มีไลโคปีนนะครับ มีคุณสมบัติในการลดการเกิดมะเร็งลำไส้ แล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมากได้ ในผลของมะเขือเทศมีสารจำพวกแคโรทีนอยด์นะครับ ชื่อว่าไลโคพีน ซึ่งเป็นสารสีแดงนะ แล้วก็มีวิตามินหลายชนิดนะครับ วิตามิน บี บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน เค โดยเฉพาะวิตามิน เอ และวิตามิน ซี สูงมากนะครับ มีกรดซิตริก ซึ่งทำให้ผลไม้มีรสเปรี้ยวนะครับ มีกลูตาเมต เป็นกรดอะมิโนที่ช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารนะครับ มีรสชาติที่กลมกล่อม เป็นรสชาติอูมามิ มีสารประกอบด้วยสารเบต้าแคโรทีนนะครับ แล้วก็แร่ธาตุอื่นๆอีกมาก นอกจากสารเหล่านี้วิตามินเหล่านี้นะครับ ก็ยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ เป็นฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ แก้อาการความดันโลหิตสูง มะเขือเทศเนี่ยมีวิตามิน เอ เยอะใช่ไหมครับ เขาจึงสามารถบำรุงสายตาของเราได้ มีวิตามินซีนะครับ ช่วยในการ ช่วยในเรื่องของโรคลักกระปิดลักกระเปิดนะครับโรคที่เป็นเลือดออกตามไรฟันนะครับช่วยป้องกันนี้ได้นะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับและแน่นอนผู้หญิงจะชอบมากเพราะว่าช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะครับผิวพรรณจะดีไม่แห้งกร้านนะครับช่วยระบบหมุนเวียน กินมะเขือเทศแล้วจะทำให้ผิวสวยนะครับเนื่องจากวิตามินซีเขานี่สูงมาก เพราะนั้น จึง มีการวิจัยในเรื่องของวิตามินซีนี่เยอะมากหลายงานวิจัยมากแล้วแต่ละงานวิจัย ยกนิ้วให้เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์และคุณค่าทางอาหารที่สูงมากเลยนะครับ เพราะนั้น ทุกท่านก็ปลูกติดบ้านไว้นะครับ การขยายพันธุ์ของเขาง่ายมากใช้เมล็ดในการปลูกนะครับชอบในดินที่ร่วนซุยนะครับรดน้ำให้สม่ำเสมอ ชอบมีน้ำชุ่มๆแต่ไม่ชอบน้ำแฉะนะครับน้ำขังนี่ไม่ชอบเลย เพราะนั้นก็รดน้ำพอชุ่มนะครับบางวันลืมรดก็ไม่เป็นไรครับมะเขือเทศทนมาก โรคในมะเขือเทศก็น้อยนะครับถ้าเราปลูกไม่กี่ต้นเนี่ยไม่ค่อยมีโรคมารบกวนยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกมะเขือเทศให้ท่านได้ชมกันนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับวันนี้บ้านสวนทำมือขอสวัสดีครับ